แล้วก็เดินลงมา ไปริมแล้วก็เดินสองอาคารนี่เหมือนกันนะ เหมือนกันสองอาคารเนี่ย จะใช้สองคน อาคารละสองคน เหลืออีกคนหนึ่งห้องแถวข้างล่างนี่ นะ แล้วเดี๋ยวทีมเก็บค่าจากตึกนี้คนหนึ่งตึกนี้คนหนึ่งแล้วก็ คนหนึ่ง ครบไหมสามคนใช่ไหมถ่ายรูปสามคนนะโอเคไปแยกย้าย
ลำบากหรอกใช่ไหมดังนั้นเรามาช่วยกันเถอะค่ะ ช่วยกันป้องกันโควิด -19 สวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในตลาด ตรวจวัดอุณหภูมิและสแกน QR Code ไทยชนะ ใช้เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังรับเงินและจ่ายเงิน ทำความสะอาดแผงค้าของตนอยู่เสมอ ช่วยกันเตือน ดูแลซึ่งกันและกันโควิด -19 เราชนะได้หากเราร่วมใจกัน ช่วยกันเถอะค่ะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอีกครั้ง
ฉันยังจำเสมอเมื่อตอนโควิดไม่มี คิดแล้วมันดีใจเกินอธิบาย วันนี้เราเหมือนว่าเราต้องอยู่ห่างอีกนาน เพราะโรคร้ายให้เราต้องอยู่ทุกทน
แต่บางคนช่างโชคดี มีหลายคนยังลำบาก ต่างคน ต้องรักตัวเอง หลายชีวิตผจญทุกข์ยากลำบากลำเค็ญ น้ำตาแทบกระเซ็นจนอกแตกตาย มีผู้คนอีกมากมาย ทุกข์ทรมานแสนลำบาก ไม่มี แม้ข้าวจะกิน
วันที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมองมน ต้องการใครสักคนห่วงใยกัน ต้องการเงินใช้จ่าย จะยืมใครได้ไหม เธอรู้ไหมมันยากแทบตาย เงินเยียวยาจากทางรัฐ ร้อนถึงคนอยากมี ช่วยบอกสักทีจะได้ไหม เงิน5,000คือความหวัง อย่าท้อใจไปเปล่า ไม่ลืมเราต้องส่งกำลังใจ ไม่ลืมเราต้องให้กำลังใจ